นั่งจะเห็นหลวงตาไหมไม่เห็น วันนี้เรามาแข่งขันหมากรุกนะระดับมืออาชีพนะครับอ่า มืออาชีพกับมือชีพครับ เรา เรียนไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ มืออาชีพนะครับตอนนี้ มืออาชีพนะครับตอนนี้มืออาชีพนะครับ อาชีพตัวชีพนะครับตอนนี้ ใครชีพกันแน่ครับตรงนี้เจอกินนะครับ เจอกินแล้วครับโอ้โห เจอกินแล้วต้องถอยทับ ต้องถอยทับกลับถิ่นครับ อ่ะเจอกินฟรีอีกครับโอ้ยเจออีก ทำไมเราจะโง่จัง เห็นไหมเราถอยทับแล้ว ตาลปัดเลยครับถอยทับแล้ว โอ้โหเขาไม่กินเราฮะโอ้เราดีมากเลยอ้าวกินอยู่ดีเรา ถอยทับแล้วครับตอนนี้ป๊าดโถ เก่งจังนะ ยิ้มใหญ่เลยยิ้มใหญ่เลย เขาได้เปรียบแล้วเขายิ้มใหญ่เลย ยิ้มใหญ่เลยเขาได้เปรียบเขายิ้มใหญ่เลยนะเขาได้เปรียบ ได้เปรียบรีบยิ้มเลยแอบยิ้มเลยได้เปรียบแอบยิ้มเลย มาทำไมมาทำไมมาทำไม มาเพื่อ แอบยิ้มเลย ไล่ก่อน โอ้ขึ้นมาอีกเอาว่าเออเอยขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม ลงไหน เออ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 เสร็จแมว <laughs> เสร็จแดงแล้วครับแดงกินอย่างเดียวครับขึ้นมาทำไม ขึ้นมาเพื่อ อือหือ เนี่ยสุกโตสุขทานัง <laughs> ให้สุขแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวปื้ย เอ้ยอร่อยนะดูเลย นี่ เอาเอาเอาจับวิ่งไปไหน <laughs> จะวิ่งไปไหนได้ <laughs> วิ่งไปไหน อืมฮึอืมฮึอืมฮึ อืมฮึอืมฮึ อ่าเอากินก่อนดีกว่าเกะกะ กินก่อนดีกว่าเกะกะ มันไปไหนไปไหนไปไหน จะมาเพื่อมาเพื่อ เอาเอาโอ้โหย เจอกินฟรีซะแล้วเนี่ยเรา ต้องแลกซะแล้วสิ อือฮึอือฮึอือฮึ อือฮึ รุก โอ้โหไม่ได้สิ มาทำไม เออเฮ้ยเออเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ย ไม่กินเว้ยฮ่าฮ่า จะเสียคมซะแล้วสิ จะเสียคมซะแล้วสิ อือหือ ลงไหนได้ตอนนี้ หนีก่อน เออเออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วจ้องอีกแล้วอือหือ ยังไงกันวะ ยังไงกันวะยังไงกันวะ เปิดไม่ได้ เปิดได้ยังไง เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เปิดได้ยังไง เปิดไม่ได้เปิดได้ยังไง เปิดไม่ได้ เปิดได้ยังไง รุก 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 ตามมา รุก ปะ ปะ ยังได้เหรอ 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 รุก ตาเรือ เออ รอด ป้าฝีมือจังเลยว่ะ รุก คิดให้คิดให้ดี คิดให้ดีก่อน กินได้ แล้วเลือกกินไง แล้วแต่คุณ อืม คุณเดินมาตรงนี้มันก็พ้น พ้นไหม พ้นป่ะ อ่าทำไมไม่เดินมา อ๋อ ลุกอีก แต่เนี่ยหนัก เออ เพิ่งรู้เหรอว่าโอ้โหไอเราเอาเราเราไม่น่ากินเขาเลยอ่ะ <laughs> เราไม่น่ากินเขาเลยอ่ะพอกินเขาแล้วเราเสียเปรียบอ่ะ รุก ไหมล้อมล้อมล้อมแม่ทัพหมดเลย จริงไหมล้อมแม่ทัพหมดเลย แต่กี้ถ้าคุณกินตัวเล็กถ้าคุณเอาตัวนี้ โยกมานี้ใช่ไหมคุณไม่ต้องเรือกินเรือมันยังช่วยตัวนี้ได้ ใช่ไหมช่วยเบาได้แต่ก็ไม่ได้ว่าผ่านมาแล้วตัวเนี้ย เอาเอาตัวนี้รุกนะ คุณมานี้ก็เจอตัวนี้คุณมานี้ก็เจอตัวนี้ คุณมานี้ก็เจอคนนี้ คุณกินก็เจอทางนี้ เขาล้อมกี่ทิศหนึ่งสองสามไอไอเนี่ยตัวตัว ตัวไหน ตัวเนี่ยอันนี้อันนี้ตัวกัน อันนี้ตัวรุก กันตรงไหน กันไม่ให้คุณหนีมานี่ ตัวแม่คือกันไม่ให้คุณลงมา ตัวนี้กันไม่ให้คุณมา แต่ถ้าคุณมีตัวอื่น ถ้าตัวนี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณก็จะกินได้ อันเนี้ย มันชิดแต่เขาไม่กิน เขาเอาตัวนี้มารุก นะ ตัวนี้กินกินแต่ถ้าไม่กินถอยก่อน นะ โอเคจบหนึ่งคอร์สแพ้ครับแพ้